สวัสดีค่ะทุกคนชื่อเหมียวนะคะ วันนี้ค่ะเหมียวจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักแอปนี้เลย Shop Genix ค่ะ ดูนะคะช้อปปิ้งคุณจะได้เงินคืน จ่ายค่าน้ำค่าไฟเติมเงินมือถือ รวมถึงช้อปปิ้งใน Shopee Lazada แอปยักษ์ใหญ่ค่ะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เข้ามาอยู่ใน Shop Genix เรียบร้อยแล้ว วันนี้ทุกยอดการใช้จ่ายค่ะ คุณจะได้เงินคืนสำหรับคนที่อยากสร้างรายได้อยากทำเงิน ตอนนี้บริษัทรับคนขยาย User เป็นทีมแรกกลุ่มแรกของบริษัทนะคะ และเหมียวค่ะ ตื่นเต้นมากๆค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าเพิ่งเข้ามาเริ่มต้นทำได้ สามสิบ วันเองค่ะ สามารถสร้างรายได้นะคะ มากกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทค่ะทุกคน ตื่นเต้นสุดๆไปเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะรู้วิธีการทำงาน อยากสร้างรายได้อยากมาเป็นคนกลุ่มแรก เป็น partner ร่วมกับทางบริษัทนะคะ พิมพ์สนใจใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเหมียวจะส่งรายละเอียดให้ค่ะ